การมีสมาธิเนี่ยทำให้เรา มองอะไรได้ มากกว่า ธรรมดา คือเราไม่ได้มองด้วยตาเท่านั้นเอง ตาเนื้อ แต่เรามองด้วยตาในด้วยนะครับ และการฟังของเรา ก็จะมีความลึกซึ้งขึ้นกว่าปกติ เพราะเราไม่ได้ฟังด้วยหูอย่างเดียว นะครับ แต่ฟังด้วยสภาวะจิตข้างในเนี่ย มันจะได้ยินอะไรมากกว่าธรรมดา อันนี้เวลาท่านอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าเป็นประวัติบุคคลเนี่ย ท่านจะเจอแบบนี้ บ่อยเวลาเขาเล่าถึง การได้เห็นอะไรที่ ลึกซึ้งกว่าธรรมดา หรือการได้ยินเสียง ที่มากระซิบมาบอกทำให้เกิด เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตนะฮะ ทีนี้ไอ้ทักษะตัวนี้มันฝึกได้ และถ้ามันฝึกบ่อยๆ การฝึกเหล่านี้ก็คือฝึกทำให้ใจมันสงบ ใจมันสบาย ผ่อนคลาย นะครับ อันนี้มัน สอนกันมาเป็นพันๆปีแล้ว แต่เราถูกลืมไป เราจะนั่งกันสัก 1-2 นาทีนะครับ กรุณาปิดมือถือต่างๆไว้ เราขอปิดมือถือชั่วคราวกันสัก 30 นาที เพราะต่อไปจะ ของการ เรียนรู้แบบนี้จริงๆนะฮะ และถ้าท่านสนใจเอาไปใช้ในห้องเรียนเป็นครั้งเป็นคราวสั้นๆก็ได้ หรือที่ไหนหรือก่อนทำกิจกรรมก็ได้นะครับ เรานั่งกันสักหน่อยครับ ของการนั่งของเรา หลังตรงไหม ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผม มักจะใช้บ่อยๆกับ กลุ่มที่เวลาผมไปฝึกอบรมในทำงานด้านประชาสังคม ผมอยากให้คนทำงานด้านประชาสังคมเนี่ย มีภาวะแห่งความตื่นรู้ มีสติ ตลอดเวลาของการประชุม ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ส่วนมากก็ทำกันได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าเวลาสนทนากันทีไรก็มุ่งไปที่เรื่อง it ทุกที ไม่ได้เห็นตัว I คือฉันเนี่ยระหว่างที่ฉันพูดเนี่ย ฉันคิดอะไรอยู่ ฉันรู้สึกอะไรอยู่ ทำไมฉันพูดคำนี้ออกไป เวลาพูดออกไปเนี่ยไป ให้คำแนะนำที่ดีกับเขาหรือไปเสียดสีเขาอย่างเงี้ยไม่รู้ตัวหรอกบางที เพราะใจมันมุ่งไปที่ it ไม่เห็นตัว V ตัว V คือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ เราพูดจาออกไปเนี่ยไปกระทบอะไรยังไงใครเขา ทำให้เกิดพลังในการเรียนรู้ไหม หรือทำให้ ไอ้พลังในการสนทนามันเหี่ยวลงไปหรือทำให้ คำพูดของเราหรือคำถามของเราพาเขาเป๋ไปเลยเนี่ยกลุ่มกำลังจะ พูดกันดีๆเราพาเป๋ไปทางอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย อันนี้คือเห็น V ตลอดเวลาไอ้ relationship นะครับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสิ่งต่างๆตัวเนี้ยมันถ้าเราทำได้เรื่อยๆการสนทนาของเราจะมีคุณภาพเสมอ แต่น่าเสียดายที่ ทำกันได้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีมักจะหลุดเป็นช่วงช่วง ทีนี้เราจะฝึกตัวเองยังไงล่ะ ให้เห็นสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา ชีวิตของพวกเราในส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าเป็นข้าราชการไม่ว่า NGO ไม่ว่านักเคลื่อนไหวอะไรทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วใช้ชีวิตกับการประชุมเนี่ยเยอะมาก แต่ปรากฏว่าการประชุมเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีคุณภาพ ไปประชุมเข้าไปแล้วหมดแรงประชุมก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรถกเถียงกันก็เยอะเป็นอะไรที่แข็งๆเพราะอะไร เพราะเราอันแรก ขาดปรัชญาขาดสิ่งที่เรายึดไว้ในใจ ที่ไม่เห็นการประชุมนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีความสำคัญ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ผมใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราเห็นมันศักดิ์สิทธิ์เราก็ไปเป็นแกนๆเราก็ทำให้มันจบๆโดยเฉพาะบางพูดก็ไปพูดพูดพูดแล้วก็กลับละได้พูดละ ไม่ได้ฟังว่าเขาพูดว่าไงทำไมเขาพูดอย่างนี้ไม่ได้สังเกตไม่ได้คิด เพราะเราไม่ให้ความศักดิ์สิทธิ์ต่อที่ประชุม คำว่าศักดิ์สิทธิ์ของผมในที่นี้ ไม่ได้หมาย ถึงสิ่งที่เป็นไสยศาสตร์ ความศักดิ์สิทธิ์ของผมหมายถึง การเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญ ของสิ่งนั้น ของ การประชุมนั้นของการกระทำนั้นของสถานที่นั้น เมื่อจิตของเราเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญเห็นความหมายและเราให้ความเคารพ สายสิ่งหลายอย่างมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมท่าทีของเราจะเปลี่ยน เห็นไหมฮะเมื่อวันแรกจำได้ไหม belief ไอ้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันขาดเป็นช่วงๆนะหาใหม่ๆ belief and attitude belief เชื่อว่า ถ้าเราทำหลายสิ่งหลายอย่าง ทำเรื่องราวต่างๆให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์ attitude ของเราท่าทีของเราจะมีความเคารพนบนอบ สภาวะจิตของเราจะละเอียด การเคารพนบนอบเราจะเห็นมากกว่าธรรมดาได้ยินมากกว่าธรรมดามีอะไรที่มากกว่าธรรมดา เห็นไหมฮะ belief and attitude มันสัมพันธ์กัน แต่ถ้าเราไม่เห็นมีอะไรเลยมันก็พูดพูดกันอย่างเงี้ยทำกันมากี่ปีแล้ว ท่าทีของเราก็ไม่แยแสไม่ใส่ใจไม่ฟังไม่เห็นคุณค่าก็ไปมันนั่นเองอะ ตัวนะไปแต่ใจไม่ไปสมองก็ไม่ได้ไป จริงไหมครับ มันไปแต่ตัว นี่คือสิ่งที่มาที่ไปของการประชุมที่ไปแต่ตัว แต่ความคิดจิตใจไม่ไปพอความคิดจิตไม่ไปสมาธิมันก็ไม่มีการโฟกัสพลังการสนทนาแต่ละคำที่เราจะเลือกมันก็เป็นไปตามเคยพูดแบบไหนพูดแบบนั้น ไม่มีมีนิ่งในคำพูด แต่ถ้ามันเริ่มเห็นความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ทั้ง สิ่งนั้นและตัวเรา เวลาเราจะทำอะไรสักทีมันก็จะพยายามเห็นมีนิ่งเราทำยังไม่ได้ไม่ดีเอาใหม่ทำให้มันดีขึ้นอีก ที่ผมจะทำต่อเพราะฉะนั้นการ อบรมของผมก็จะมีนั่งสมาธิกัน สั้นๆให้คนรู้สึก ผ่อนคลายกายผ่อนคลายใจนะ เรารวบรวมพลังจิตใจมาเรียนรู้ด้วยกัน หลังจากนั้นผมก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่าเช็คอิน กระบวนการเช็คอินเหมือนกับเช็คอินในโรงแรมนี่แหละแต่ของผมคือเช็คอินในการประชุม คนที่เอาเรื่องเช็คอินมาใช้เนี่ยก็คือเฟร็ดคอฟมัน ซึ่งเมื่อวานผมเขียนชื่อเขาไปแล้ว นะฮะที่ทำเรื่อง3มิติถามระดับเนี่ยเฟร็ดคอฟมันเขาสังเกตเวลาไปการประชุมเวลาเขาตามปีเตอร์ไปสมัยเขาเป็นผู้ช่วย เอ๊ะทำไมการประชุมบางที่มันดี ทำไมการประชุมบางที่มันไม่ดี เขาก็สังเกตว่าการประชุมที่ดีๆส่วนมากแล้วเนี่ย คนที่มาร่วมเนี่ยกายมาแล้วก็ใจมา แต่ถ้าการประชุมที่ไม่ดีคือมาแต่กายแต่ใจไม่อยู่มาไปอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้ตัวน่ะมาจริง วันเวลาพูดเวลาฟังเวลามันจะ ไปไหนก็ไม่รู้ เขาเลยถ้างั้นทำยังไงเกิดกระบวนการเช็คอินก็มาพร้อมแล้วที่จะเข้าการประชุมนะครับพร้อมแล้วที่เราจะประชุม ก็เหมือนกับเราเช็คอินโรงแรมพร้อมแล้วที่จะเข้าไป พักอะไรเงี้ยนะฮะ เริ่มกันเลยครับเราจะมาฝึกการเช็คอินเป็นวิธีง่ายๆสนุกสนุก หรือก็อาจจะไม่สนุกแต่ว่า ง่าย แล้วก็มีความหมายถ้าท่าน เห็นมัน เรานั่งกันกลุ่มละ5นะครับ ห้ามเกิน5เป็นอันขาด4ก็ได้5ก็ได้ครับนั่งล้อมวงกันนะครับเชิญเลยครับนั่งล้อมวงกันแบบเมื่อวานแต่กลุ่มละ4หรือ5เชิญเลยครับ อย่างที่บอกแล้วเมื่อวันแรกที่ผมนำเสนออาจารย์ก็คือว่า Learning Organization ซึ่งประกอบด้วย ความสามารถหลักๆ3ความสามารถ1ความสามารถ1คือ aspiration มีพลังมีความฮึกเหิมมุ่งมั่นตั้งใจ เกิดเจตนารมณ์มุ่งมั่น ซึ่งจะนำไปสู่การยกและพัฒนาตนเอง อันที่สองมีทักษะในการสนทนาที่ลุ่มลึกและสนทนาอย่างผลิดอกออกผล และอันที่สามคืออะไรครับ System Thinking เห็นไหมตรงกลางในเรื่องของการสนทนา ทุกอย่างมันจะอยู่ในการสนทนาหมดเพราะถ้าสนทนามีคุณภาพทุกอย่างมันจะตามมา จะดีมากดีน้อยอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าการสนทนามันดี อย่างง่ายขึ้นนะฮะ มนุษย์นี่มันมีปัญหามีอย่างนี้คือพูดกันไม่รู้เรื่อง ถ้าพูดกันรู้เรื่องเมื่อไหร่หลายเรื่องง่ายขึ้นเยอะจริงไหม ฮะวัดแก่นของเราครั้งนี้เราฝึกมาเพื่อจะฝึกการสนทนา กระบวนสนทนาแบบเช็คอินเราก็ทำให้การพลังของเราเนี่ยที่เรียกว่า มณฑลแห่งพลังเนี่ย space เนี่ยนะ creating space for knowledge creation เนี่ยมันอยู่ที่วงสนทนานะครับ ตรงกลางก็จะเอาปากกาไปวางไว้ ซึ่งอาจจะเป็นอันอื่นก็ได้บางทีผมก็ใช้ผักบางทีไม่ใช่ผักบางทีผมก็ใช้แตงกวาบางทีผมก็ใช้ผลไม้เล็กๆเงาะมั่งมังคุดมั่งไปวางไว้เป็นสัญลักษณ์ นะ ใครจะพูดก็หยิบปากกาหยิบสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วมาพูดก็หมายความว่าฉัน เป็นคนผู้พูดนะมีสิทธินะคนอื่นฟังหมดเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับคทาอาญาสิทธิ์นึกออกไหมฮะใครถือคทาอาญาสิทธิ์ใครถือสิ่งที่เป็น สิทธิ์ตรงนี้คนนั้นพูดคนอื่นฟังอย่างเดียวห้ามแทรกห้ามแซงให้เขาพูดให้จบเมื่อพูดจบแล้ว ก็วางสัญลักษณ์นั้นลงตรงกลางแล้วบอกว่าเช็คอินแล้วครับหรือเช็คอินแล้วค่ะก็แสดงว่าพร้อมแล้วนะ วันนี้ผมพร้อมแล้วฉันพร้อมแล้วที่จะประชุมนึกออกไหมครับ จิตเราพร้อมแล้วนะดึงไอ้ความกังวลเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องโรงเรียนเอ๊ะเมื่อเช้าลืมปิดแก๊สหรือเปล่าตอนออกจากบ้านมันรีบไปหมดลืมความกังวลทั้งสิ้นมีสมาธิกับการสนทนามีสมาธิกับการเรียนรู้นะครับ